ชิพ-นครินทร์ระเบิดฟอร์มสุดโหด เบิ้ลแชมป์รุ่นใหญ่ศึก2ล้อเอเชียประเดิมฤดูกาลนำเพลงชาติไทยกระหึ่มโฮมเรส ศึกความเร็ว2ล้อทางเรียบแห่งทวีปรายการ Asia Road Racing Championship 2025 เปิดฉากดวลเดือดเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์และเป็นทัพนักบิดไทยที่สามารถต่อกรกับดาวบิดนานาชาติได้อย่างสุดยอด สร้างผลงานกระหึ่มสนามแรก ด้วยการพาเหรดขึ้นโพเดียมทั้ง 3 รุ่นหลัก โดยชิพ-นครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์หมายเลข 41 จาก Honda Racing Thailand นั้น โชว์ฟอร์มโหดเหมาแชมป์ในรุ่นเอเชียซูเปอร์ไบค์ 1000 ซีซีซึ่งเป็นรุ่นใหญ่สุดของทวีปทั้ง 2 race พร้อมนำเพลงชาติไทยดังกึกก้องไปทั้งสนาม ส่วนนักแข่ง Yamaha Thailand Racing Team นั้น ก็กลับมาคว้าโพเดียมได้ใน race ที่ 2 คว้ารองแชมป์ใน 2 รุ่น จากผลงานของตรีอนุภาพซามูล หมายเลข 500 และรุ่นซูเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี และไอเดียกฤตพัฒน์คืนคำ หมายเลข 39 จากรุ่นเอเชียโปรดักชั่น 250 ซีซีนั่นเอง
สนามแรกนี่นะครับเสาร์อาทิตย์นี้ ชิปสายจวดนะครับผมมวยป่ามอนไม่ได้ทำให้พวกเราผิดหวังเลยนะครับผม ที่หนึ่งทั้งวันเสาร์และที่หนึ่งทั้งวันอาทิตย์50 แต้มเต็มๆไปเลยนะครับผมอันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ แรงใจแรงเชียร์นะรวมทั้งแรงแช่งจากพวกเราที่แหละนะครับผมโอ้โหนี่ แบบล้นหลามมาเห็นบนโพเดียมนะก็คนก็มาเฮวิ่งเข้าไปในสนามไปเชียร์เลยนะครับแล้วก็บนอัฒจันทร์นี่ก็ทุกคนตบมือเวลาอาจารย์ชิปมาแหมแล้วก็ที่ ดีใจที่สุดนะครับ ม้วนเดียวจบครับโอ้โหปกตินี้ต้องมีฟาดฟันนะฮะอันนี้อาจารย์ชิปม้วนเดียวจบเลยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านแทนอาจารย์ชิปนะครับที่ทำให้ Honda Racing Thailand วันนี้นะครับเป็นที่มีชื่อเสียงนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม
คือโดยรวมแล้วสำหรับสนามเนี่ยครับตั้งใจอย่างมากเลย แล้วก็ ทีมก็จะคาดหวัง กับสนาม home race อยากให้ผมเก็บชัยชนะให้ได้ ก็เตรียมตัว ระดับหนึ่งครับถือว่า มีความพร้อมมากในสนามแรก พยายามออกตัวแซงให้ได้ในรอบแรกแล้วหนี แต่ก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ครับ อาจจะหนีไม่ห่างมาก แล้วก็พยายามคุม race pace ของตัวเอง ให้เวลาต่อรอบนิ่ง อยู่ประมาณสัก1วิห่างจากคันข้างหลังครับ แล้วผมมีหลุดในช่วงรอบท้ายๆครับ เหมือนพลังกายของเรามันเริ่ม drop ลงมีสะบัดนิดนึง ผมก็พยายามคุมสติกลับมาอีกครั้ง ไม่บวกเกินไปครับ ก็สามารถปิด job ได้ เหมือนตั้งแต่รอบแรกม้วนเดียวจบเลยครับสำหรับปีนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ พยายามคว้าแชมป์เอเชียในรุ่น ASB 1000ให้ได้หมายเลข 41 นะครับ Honda Racing Thailand ฝากติดตามเชียร์และให้กำลังใจผมด้วยนะครับ และน้องๆในทีมทุกคนในรุ่น Super Sport 600 แล้วก็มี Wild Card ที่จะลงมาเป็นบางสนามบ้างครับ เต็มที่ครับ ขอบคุณแฟนๆ และสปอนเซอร์ทุกๆท่านครับที่ให้การสนับสนุนให้แรงเชียร์แรงใจมากับผม ผมก็มีแรงที่จะพัฒนาตัวเองและก้าวต่อไปครับทำเพื่อคนไทยครับ ขอบคุณทีม Honda Racing Thailand ครับ
สำหรับสนามที่ 2 ของศึกเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพ 2025 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายนนี้ที่สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซีย และจะกลับมาปิดฉากสนามที่ 6 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 5-7 ธันวาคม 2568 เพื่อตัดสินแชมป์ประจำปีกันต่อไป